วีโนนาเกาะหมอกนี้แปลกมากไม่มีสัตว์ประหลาดแต่มีวิญญาณแห่งพืชพันธุ์ตอนนี้ฉันพบสิบสองต้นและเชื่อว่ามีอีกมากมายทั่วคิริซิมะเมื่อเรากำจัดวิญญาณของพืชและต้นไม้เหล่านี้ได้มันจะเป็นหายนะหัวใจพันปีซึ่งมีชื่อเสียงมากในโลกในตอนนั้นคือต้นหลิวเท่าที่ฉันรู้ต้นหลิวในตอนนั้นมีเส้นผ่านศูนย์กลางเพียงหนึ่งเมตรแต่ที่นี่มีเก้าต้นต้นที่บางที่สุดมีเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งเมตรและต้นที่หนาที่สุดมีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าสามเมตรถ้าตอนนี้ฉันช้ากว่านี้หนึ่งก้าวฉันคงจะตายด้วยน้ำมือของวิญญาณต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดโชคดีที่ฉันอาศัยความสามารถของสุเทพทมิฬในการแปลงร่างหัวใจต้นหลิวอายุพันปีหลังจากกินเข้าไปแล้วสามารถเพิ่มความคล่องแคล่วของเซลล์มนุษย์ได้อย่างมากและเพิ่มความเร็วในการฟื้นตัวของร่างกายหลายเท่าสมรรถภาพทางร่างกายก็จะมีความก้าวกระโดดเช่นกันฉันเดาว่าต้นไม้ที่อยู่ตรงหน้าฉันที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าสามเมตรน่าจะเรียกว่าหัวใจต้นหลิวหมื่นปีวิญญาณของพืชที่เหมือนต้นหลิวที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าสามเมตรเค้กนี้ใหญ่เกินไปฉันจะแจ้งข่าวนี้ให้ตระกูลทราบและหาคนที่แข็งแกร่งมาเออไส้หลัวเฟิงจะไม่รู้จักจิตวิญญาณของพืชใช่ไหมเขาจะไม่แจ้งสำนักสุดขีดใช่ไหมเขาไม่รู้หรอกหลัวเฟิงมาถึงเกาะหมอกนี้ตั้งแต่เช้าถ้าเขาสามารถรับรู้ถึงจิตวิญญาณของพืชและต้นไม้ได้เขาน่าจะแจ้งสำนักสุดขีดขั้นสูงสุดไปนานแล้วหลี่เหยาหลี่เหยาเมื่อก่อนฉันไม่รู้แต่คุณบอกฉันเอง ฟอรัมเทพสงครามหลังจากการเปลี่ยนแปลงของพืชและต้นไม้พวกมันจะกลายเป็นวิญญาณของพืชและต้นไม้ตราบใดที่ไม่เข้าใกล้ก็จะไม่มีการคุกคามนอกจากนี้วิญญาณของพืชและต้นไม้แต่ละชนิดอาจกล่าวได้ว่ามีแก่นแท้ของสวรรค์และโลกและยังมีเอฟเฟกต์พิเศษตามที่กล่าวมาผลของหัวใจต้นหลิวพันปีมีผลต่อการพัฒนาสมรรถภาพทางร่างกายแข็งแกร่งกว่าเลือดมังกรส่วนหนึ่งนอกจากนี้ยังเพิ่มความคล่องแคล่วของเซลล์เลือดมังกรหนึ่งหน่วยขายได้ แปดหมื่นล้านหัวใจต้นหลิวอายุพันปีล่ะไม่แปลกใจเลยที่มหาอำนาจทั้งห้าและสำนักศิลปะการต่อสู้หลักสองแห่งจะแข่งขันกันและตอนนี้มีจิตวิญญาณแห่งพืชพันธุ์บนคิริซิมะและดูเหมือนว่าจะมีอีกมากมายพระเจ้า พวกเขามาแล้ว คุณลุงฉันได้รับข้อความจากคุณฉันเลยรีบพาเพื่อนทั้งสองมาด้วยกันคนที่อยู่ข้างฉันคืออีวานเงาเลือดที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกส่วนคนนี้ก็เป็นเพื่อนฉันเหมือนกันหมียักษ์เกอิต้าคาเตลันหลานต้องการใครอีกไหมในตระกูลคนอื่นไปก็เหมือนกับฆ่าตัวตายแม้แต่อีแรงหลี่เหยาก็ไม่มีกำลังพอที่จะรับวิญญาณของพืชพันธุ์บนเกาะหมอกนั้นระดับความอันตรายของการเดินทางครั้งนี้ไม่สามารถจินตนาการได้เทพเจ้าแห่งสงครามที่ได้รับการสนับสนุนจากตระกูลและเทพเจ้าแห่งสงครามในตระกูลเองก็ไม่มีคุณสมบัติรอข่าวดีเถอะ คาเตลันเพิ่งพาเพื่อนทั้งสองไปด้วยดังนั้นวิธีนี้วิญญาณของพืชและต้นไม้ที่พวกเขาได้รับในเกาะหมอกตระกูลจะไม่รู้เลยในเวลานั้นคาเตลันอาจจะโลภและแบ่งเพียงแค่ส่วนหนึ่งความโลภหรอคาเตลันเป็นเด็กที่ดีที่สุดในตระกูลโพลินาดของฉันจำไว้ว่าอย่าตั้งแง่กับคาเตลันมันจะทำลายความภาคภูมิใจของตนเองของผู้ชายที่แข็งแกร่งเกี่ยวกับที่นี่ ได้เวลาแจ้งสำนักสุดขีด สวัสดี สวัสดีซันซื่อหลัวเฟิงจากค่ายฝึกอบรมชั้นยอดฉันพบวิญญาณของพืชจำนวนมากบนเกาะลึกลับในแผ่นดินใหญ่ของออสเตรเลีย อะไรนะ วิญญาณแห่งพืชพันธุ์หรอ หลี่เหยาฉันให้นายเต็ม เก้าสิบ นาที ซึ่งเพียงพอแล้วหากสำนักสุดขีดได้รับแจ้ง สำนักงานใหญ่ของสำนักสุดขีดที่ตั้งอยู่ในเมืองของหงหนิง ในเอเชียตะวันตกฉันเกรงว่าพวกเขาจะมาถึงก่อน ตระกูลโพลินาสพันธมิตรเทสอาไม่สามารถดื่มซุปได้เลย และพวกเขาอาจไม่กล้าแข่งขันกับสำนักสุดขีด ในกรณีนั้นหลี่เหยาจะต้องกลัวอย่างแน่นอน และเขาจะจากไปทันที และไม่มีทางยืมมีดไปฆ่าใครได้ ตระกูลโพลินาดมาถึงแล้ว ครั้งนี้หัวหน้าพันธมิตรส่งคุณมาที่นี่จริงๆ ดูเหมือนว่าเขาจะให้ความสำคัญกับเกาะนี้มาก ผู้ตรวจการหลิว หาวิญญาณของพืชพันธุ์บนเกาะทั้งหมด คุณจะได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนทั้งหมด ฉันไม่สนใจเรื่องพวกนี้ ถ้าไม่จำเป็นฉันจะไม่เคลื่อนไหว และเมื่อฉันเคลื่อนไหว ส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะแบ่งเท่าๆกัน ระหว่างคุณกับฉัน ฮ่าฮ่าฮ่ามั่นใจได้ ฉันไม่เชื่อว่าจะมีสิ่งใดบนเกาะนั้นที่ฉันไม่สามารถจัดการได้ นั่นทั้งหมดหรอ พลังโจมตีของพืชพันธุ์โดยทั่วไปไม่แข็งแกร่ง หลี่เหยาทำไมนายถึงจัดการกับพวกมันไม่ได้ จัดการหรอ กิ่งต้นหลิวมีเส้นผ่านศูนย์กลางสามเมตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิ่งที่มีสีทองอ่อนของมัน แต่ละกิ่งนั้นแข็งแกร่งมาก เมื่อถูกมัดอย่างแน่นหนา ฉันตายแน่ ต้นหลิวนี้มีความสามารถในการโจมตีอย่างเดียว ซึ่งก็คือการบีบคอของผู้คนให้ตาย ด้วยกิ่งของมัน จัดการราชาต้นหลิวเพียงแค่สี่คนหรอ มีสองวิธีในการฆ่าราชาต้นหลิว อย่างแรกคือการตัดรากของมันทั้งหมด สองคือการตัดลำต้นของมัน ไส้แต่กิ่งสีทองของมันยาวถึง สองถึงสามร้อย เมตร มากพอที่จะเจาะลงไปในดิน และปกป้องรากได้ ยิ่งไปกว่านั้น สำหรับต้นหลิวขนาดใหญ่เช่นนี้ รากของมันจะต้องได้รับการพัฒนาอย่างมาก การฆ่ารากของมันยากกว่าการตัดลำต้นของมัน เขามีชุดเทพทมิฬหรอ ปล่อยให้ราชาต้นหลิวเป็นหน้าที่ของฉันเอง พวกนายโจมตีต้นหลิวที่อยู่รอบๆ จำไว้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ต้องปลอดภัย เมื่อราชาต้นหลิวถูกฉันควบคุมอย่างสมบูรณ์ พวกนายสามารถโค่นต้นหลิวต้นอื่นๆ ด้วยกำลังทั้งหมด ผู้ใช้พลังจิตสามารถต่อสู้ได้โดยไม่มีตา จากสี่คนมีสามคนที่เป็นเจ้าของชุดเทพทมิฬหรอ แน่นอนมันไม่ง่ายเลยที่จะตัดหวายสีทองทั้งหมดหรอ แม้จะเป็นหลี่เหยาก็เป็นไปไม่ได้ที่จะตัดรากจำนวนทั้งหมดในคราวเดียว กิจในมือของเขาทรงพลังมาก